ฟังกันละกันค่ะ มาพอคนหลายน้องเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่ะลองได้
สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ เมื่อสักครู่นี่ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูแมวเหมียวก็ได้เบิ่งการไลฟ์สดของบอสโจ กับอ่าน้องอุ๋งอิ๋งแม่ติ๋มแล้วก็ แม่ของ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กับคุณพ่อเนาะค่ะที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็มาเปิดเผยความลับเนาะที่น้องอุ๋งอิ๋งมีก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งน่ะมีลักษณะพิเศษในร่างกายของน้องอุ๋งอิ๋งที่บอสโจเพิ่นฮู้ตั้งแต่แรกละเพิ่นปิดเป็นความลับไว้ ต่อประชาชนต่อ เอฟ ซี ทุกคน เพื่อว่าอยากให้ทุกคนรับรู้รับทราบว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีความผิดปกติตรงใดในร่างกายกะทุกคนก็เห็นแล้วเนาะค่ะว่าที่มือของน้องอุ๋งอิ๋งมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากคนอื่นๆ ถ้าเฮาบ่สังเกตก็สิบ่เห็นดอกค่ะคันเพิ่นบ่มาเปิดเผยหรือบ่สังเกตจริงๆเฮาก็สิบ่เห็น เมื่อทุกคนเห็นแล้ว ทุกคนก็บ่ได้ว่าอีหยังน้องอุ๋งอิ๋งไดนั่นมันคือความผิดปกติของร่างกายที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เกิดเนาะค่ะ มันบ่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้แต่ว่าความสามารถที่เฮาเห็นของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ทุกคนยอมรับตรงที่มันเป็นตรงที่มือตรงนี้ มันก็บ่แม่นปัจจัยแล้วก็เฮาก็สามารถแก้ไขได้เมื่อถึงเวลานั้น คุณครูแมวเหมียวมีเคสเคสหนึ่งอยู่ในห้องเรียนนะคะ ก็คือมีนักเรียนเป็นนักเรียนชาย คุณครูได้เคยทำคลิปสั้นไว้ในในช่อง ของสุรศรีแมวเหมียวไว้เมื่อหลายๆเดือนมาละค่ะ เพราะว่าคุณครูได้สอนเด็กน้อยเขาอยู่ในห้องป สี่ ก็เดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพเนาะค่ะ ซึ่งเขาก็มีนิ้วเกินมาเป็นหกนิ้วคือกัน เขาก็ตอนแรกเขาก็แอบซ่อนคุณครูไว้ว่าเอ้า บ่ให้คุณครูเบิ่งคุณครูเลยอ้าวไหนมาดูซิคุณครูวางสันเนาะน้องก็เลยเอามาให้เบิ่งอ้าวครูก็เลยบอกว่าเอ้าหนูไม่ต้องอายนะ หนูเป็นคนพิเศษ หนูเป็นคนพิเศษกว่าคนอื่น ดูซิห้องเรานี่ กี่คนล่ะนี่ ยังไม่มีเท่ากันกับเธอเลยครูก็เลยบอกว่าอ้าวให้ทุกคนเฮ็ดสัญลักษณ์ love love อ่ะทุกคนก็เฮ็ดแม่นบ่คะน้องเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน ครูก็เลยบอกว่าเห็นบ่ นั่นไง เธอจะมีความรักมากกว่าคนอื่น รักเธอมากกว่าใคร ครูว่าจั่งซั้นเป็นหยังจะว่ารักเธอมากกว่าใคร ก็คือคนอื่นก็เฮ็ดได้ห้านิ้วแม่นบ่น้องเพิ่นประเฮ็ดได้หกนิ้วสร้างรอยยิ้มให้กับน้อง แล้วก็สร้างความมั่นใจ เวลาคุณครูไปสอนหนังสือน้องก็เอานิ้วมาโชว์หมู่ได้อย่างปกติ แล้วก็เขาก็มั่นใจว่านั่นบ่คือปมด้อย คุณครูก็สิพยายามไปหาเขาทุกมื้อเวลาเขาไปสอน ก็จะบอกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง อ่า เขาก็สิเอานิ้วมาให้ครูเบิ่งเขาก็ให้ยกนิ้วรักเฮ็ดรักรักอะไรหยังก่อรักเธอให้คุณครูทุกครั้งที่คุณครูทักครูก็ไปจับนิ้วน้อยเพิ่นเบิ่งมันก็สินุ่มๆนะคะเพราะฉะนั้นมันบ่แม่นปมด้อยเด้อน้องอุ๋งอิ๋งเด้อมันเป็นลักษณะเด่นที่คนอื่น <laughs> บ่มีเพียงแต่ว่าสังคมทั่วไปคนทั่วไปเพิ่นบ่มีมันก็เลยกลายเป็นของแปลกแต่ว่าก็บ่เป็นหยังน้องอุ๋งอิ๋งถึงระยะเวลาที่คือบอสโจเพิ่นว่าคือพ่อโจเพิ่นว่าเพิ่นก็สิแก้ไขปรับปรุงให้แต่ว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งมั่นใจมันบ่แม่นปมด้อยมันบ่แม่นปัจจัยที่จะทำให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงของน้องอุ๋งอิ๋งน่ะหายไปคุณงามความดีความน่ารักความเอาใจใส่ต่อมิตรรักแฟนเพลงเด้อน้องอุ๋งอิ๋งเด้อสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งต้องคงไว้นี่คือสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งต้องทำความเข้าใจว่าตรงปัญหาตรงจุดนี้มันบ่แม่นปมด้อยนะคะมันจะเป็นสิ่งที่บ่ดีก็ต่อเมื่ออุ๋งอิ๋งบ่ให้ความสำคัญต่อ เอฟ ซี บ่ให้ความสำคัญต่อการแสดงนี่คือสิ่งที่น้องอิ๋งต้องเอาใจใส่เด้อจ้าเด้ออีหล่าคุณครูแมวเหมียวก็เป็นผู้หนึ่งที่ให้กำลังใจเด้อจ้าเด้อขอให้สู้ๆต่อไปแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ฮักของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กึกก้องทั่วประเทศและทั่วโลกเด้ออีหล่าน้อยเด้อให้กำลังใจจ้าขอบคุณทุกท่านนะคะแวะมาชมคลิปคุณครูแมวเหมียวสวัสดีทุกท่านจ้าแล้วพ้อกันใหม่
มาลังหา